Happy Chinese New Year 2025 ตรุษจีนนี้ BENZ NK มอบอั่งเปาสูงสุดมูลค่า 300,000 บาท เฮงเฮงเฮงต้อนรับตรุษจีน ห้ามพลาดโอกาสพิเศษดีๆ แบบนี้กันนะคะ จอดอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับ C200 Coupe AMG ตัว Facelift วันนี้คุณลูกค้าได้ออปชันที่ดีที่สุดเลยค่ะ เป็นออปชันที่ลงตัวมากๆ ได้ C Coupe สีขาวเบาะแดงตัว Facelift เลขไมล์ก็น้อยนะคะ เพียงแค่ 13,000 กิโลเมตรเท่านั้น วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ สภาพสวยเนี้ยบเหมือนสภาพนางฟ้าเลยค่ะ โดดเด่นด้วยกระจังหน้าที่เป็นแบบสไตล์ radiator grille เป็นทรง GT หน้าดำทำให้ดูโหดมากๆเลยนะคะ ดาวกระจกตัวนี้นะคะ ยิ่งทำให้ด้านหน้าดูสวยมากๆด้วยค่ะ ล้อลาย C43 AMG มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีแดงสุดจี๊ดค่ะ ตัวล้อของเขานะคะมาด้วยกัน 19 นิ้วค่ะ หลังคาเขาจะมีความเป็น slope แบบนี้นะคะ มาด้วยกันแบบ 2 ประตูที่มีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นแบบกระจก frameless ด้วยค่ะ ความหล่อคันนี้ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ คันนี้ก็คือจะมีกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสีดำ High Gloss Black ด้วยค่ะ รับกับตัวหลังคาแก้วด้านบนนะคะ เป็นหลังคา Panoramic Glass Roof สีดำค่ะ คันนี้ได้สปอยเลอร์ท้ายสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านล่างนี้นะคะก็คือจะได้ diffuser ปลายท่อคู่ AMG ของตัวรุ่น Facelift ด้วยค่ะสำหรับรุ่น C200 คันนี้นะคะ ฝาท้ายของเขาค่ะ มีฟังก์ชัน Hand Free Access นะคะ ใช้เท้าเตะเปิดแบบนี้ก็ได้ หรือว่าตอนปิดนะคะ ลูกค้าปิดแบบตัวไฟฟ้าก็ได้เช่นกันค่ะ ถือว่า add option มาให้แน่นเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสามารถพับตัวเบาะนี้นะคะ เพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีกด้วยค่ะ C200 Coupe บอกเลยนะคะ ว่าเป็นตัว Facelift ที่ลงตัวมากๆเลยค่ะ แถมเป็นรหัสใหม่ได้เครื่องยนต์ใหม่ด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน 2,000 cc เทอร์โบค่ะ ได้พละกำลังแรงม้า 200 แรงม้า แล้วก็ได้เกียร์ตัวใหม่เป็น 9 สปีดด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามไปที่ฝ่ายขายด่วนเลยค่ะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ารับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเรา www.benk.com เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยนะคะ ด้านในคันนี้นะคะ เป็นรถสปอร์ตคูเป้ที่เบาะสีแดงลงตัวแบบที่สุดเลยค่ะ ตัวเบาะจะเป็นทรงสปอร์ตด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้อย่างที่บอกไว้ค่ะว่าเลขไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ 13,000 กิโลเมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นด้านในสวยเนี้ยบเหมือนใหม่แทบจะเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ ออปชันก็ให้มาจัดเต็มเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรุ่น Facelift ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอค่ะ ดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ มีความคมชัดมากๆ การใช้งานของตัวจอนี้นะคะ ก็คือจะสามารถใช้ในส่วนของตัว Radio Media แล้วก็ Connect ผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ค่ะ เชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนได้นะคะ แล้วก็ตั้งค่าตัวรถได้ทั้งหมดเลยค่ะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถควบคุมแดชบอร์ดตรงนี้ผ่านตัว controller แล้วก็ touchpad นี้เลยค่ะ คอนโซลตรงกลางของเขานะคะ ก็จะเป็นลายไม้เข้มค่ะ สี Black Ashwood นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวแอร์ด้านหน้านะคะ ที่ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาอิสระเลยค่ะ ช่องแอร์ก็คือมีมาให้จัดเต็มเลยนะคะ มาด้วยกันถึง 5 ช่องเลยค่ะ เย็นฉ่ำตลอดการเดินทางแน่นอนนะคะ trim ด้านหน้าก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมค่ะ แล้วก็แผงประตูจับทั้งสองข้างก็เป็นสีแดงเช่นเดียวกันนะคะทำให้ดูfeeling ความเป็นสปอร์ตมากๆเลยค่ะ พร้อมกับโหมด Dynamic Select นะคะ โหมดปรับการขับขี่ได้ถึง 5 โหมดเลยค่ะ มีโหมดสปอร์ต Sport Plus Comfort แล้วก็ Individual มาให้ด้วยนะคะ มีตัวช่วยจอด Parking Pilot ให้ค่ะ แล้วก็มีตัว Belt Feeder มาให้นะคะสำหรับรถคูเป้แบบนี้ ด้านบนก็จะเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ที่เปิดในส่วนของตัวหลังคาให้อยู่แบบนี้ค่ะหรูหราชิลแล้วก็เหมาะกับรถคูเป้มากๆเลยนะคะ ยังไม่หมดเท่านี้คันนี้ได้เครื่องเสียง Burmester ด้วยค่ะ เป็นเครื่องเสียงที่ High End มากๆเลยนะคะ และคันนี้ด้านหลังนะคะยังสามารถไปได้อีก 2 ที่ค่ะ ถือว่าคุณลูกค้านะคะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ เป็นครอบครัวก็ใช้ได้นะคะ หรือว่าใช้คนเดียวใช้เป็นคู่ก็ได้เช่นกันค่ะ ด้านหลังตัวเบาะก็เป็นเบาะสีแดงทั้งคันเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวลำโพงด้านหลังให้อีก 2 ที่ค่ะ มีช่องแอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่วางของวางแก้วน้ำครบคันเลยทีเดียวค่ะ คันนี้น่ารักมากๆ ใครนะคะที่หลงรัก C200 Coupe อยู่แล้วตูนขอเชียร์คันนี้เลยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ C200 Coupe AMG Facelift คันนี้เป็นรถปี 2021 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมันน้อยมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 13,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ กับราคาที่สุดพิเศษเลยค่ะ เพียงแค่ 2,190,000 บาท เลขไมล์น้อยแบบนี้นะคะ อยู่ไม่นานแน่นอน ใครกำลังตามหาอยู่รีบด่วนเลยนะคะ รถสวยโดนใจเลขไมล์น้อยขนาดนี้ต้องรีบด่วนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ